กระดูกทับเส้นมักเกิดกับคนที่อายุเยอะค่ะ ตั้งแต่ 50 ปี 60 70 ปีขึ้นไป ยิ่งอายุเยอะนะคะ กระดูกก็จะยิ่งทรุดตัวลงค่ะ หมอนรองกระดูกนะคะ ก็จะยิ่งเสื่อมลง แล้วค่อยๆหายไปจนในที่สุดนะคะ กระดูกเนี่ยมันจะเริ่มมาชิดกันค่ะ เวลาเราขยับตัวยืนนานนั่งนาน มันก็จะเริ่มปวดชาร้าวลงขานั่นเอง วิธีรักษานะคะก็จะมีหลายทางค่ะ อย่างแรกก็คือการทำกายภาพบำบัดควบคู่กับการกินยาแก้ปวดไปด้วย แล้วก็วิธีที่ปลอดภัยอีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็คือการทานอาหารเสริมค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าวิธีนี้อาจจะใช้เวลาค่ะ แต่ดีแน่นอนค่ะ มันจะค่อยๆดีขึ้นไปเอง อย่างอาหารเสริมของเรานะคะ ก็จะมีคอลลาเจน type 2 กรด amino acid chelate นะคะ ที่กระตุ้นนะคะ ให้หมอนรองกระดูกตรงนี้นะคะ ได้รับการฟื้นฟูค่ะ แล้วก็ยังมีพวกแมกนีเซียมนะคะ ที่จะไปดูแลระบบเส้นประสาท แล้วก็มีพวกสมุนไพรเก๋ากี้แดง เมล็ดองุ่น 2 ตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยเรื่องอักเสบได้ดีค่ะ และเรายังใส่สารสกัดอื่นๆอีกนะคะ ที่จะเข้าไปทำให้อาการปวดเนี่ยเบาลงค่ะ สามารถทานได้ทุกวันเลยค่ะ ปลอดภัยนะคะ ทานแค่วันละ 1 แคปซูลเท่านั้นค่ะ